มาพบกับเกษตรกรเจ้าของไร่อ้อยข้างหลังนะครับลุงชูชาติวงเขียนครับสวัสดีครับลุงชูชาติครับ
สวัสดีครับ ครับ
รู้จักเพียวได้ไงครับลุงชูชาติ
รู้จักเพียวได้ยังไงรู้จักจากการโฆษณาแล้วนั่งดูแล้วศึกษาในรายการ
ในรายการเนี่ยเหรอครับ ครับ
ว่า ทำไมเอาไปฉีดต้นยางและน้ำยางมันไหลเยอะ
อืม
เพราะอะไร
ครับ
นะ
กี่ปีมาแล้วครับลุงชูชาติ
โอ้โหหลายปีแล้วตั้งแต่เปิดตัวใหม่ๆตั้งแต่3 ขวดพันขวดใหญ่เนี่ย
โอ้โห
ขวดเล็กนี่ยังไม่มีรุ่นนั้นนะที่ผมใช้มา
อ๋อโอ้โหนานมากนานมาก
ผมก็นั่งดูอยู่แล้วผมก็มาทดลองฉีดเพราะผมทำสวนมะม่วงด้วยไง
ครับ
ฉีดมะม่
แล้วเอามาใช้เป็นไงบ้าง
วงที่โทรมๆมาฉีดแล้วมันก็ฟื้นขึ้นมา
ครับ
แล้วมะม่วงก็โตเร็ว
อืม
ต้นไม้ปีหนึ่ง คือบางทีต้นเตี้ยเดินอยู่แข้งเข่านะ
ครับ
พ่นหนักๆเข้าไปหน่อยอย่างเงี้ยโชกๆหน่อย ปีเดียวนี่เลยหัว
อ๋อ โตไว
ความโตไว
คือเห็นชัดเลยอย่างหนึ่งคือโตไว
เห็นชัดหนึ่ง ผมก็เลยแนะนำให้เพื่อนๆเกษตรกรด้วยกันเนี่ยใช้
มะม่วง
ยุคแรกเลยผมก็ทำนาทำข้าว
กับข้าว
ครับ
ข้าวนี่เป็นยังไงดี
ข้าวก็ฉีดแล้วมันต้นแข็งใบตั้ง
กว่าไม่ใช้ไหม
เพลี้ยก็ไม่ค่อยลงเพราะว่าแสงมันจะปล่ง
ครับ
ส่องถึงโคนได้
อ๋อ
รากเดินดี
คือพอใจแล้ว
พอใจแค่นี้
กับผลอย่างนี้
ผมลองถอนแปลงข้างๆรากมันดำ
ครับ อืม
จากที่ผมฉีดไอ้นี่ไปอาทิตย์หนึ่งของผมรากนี่ให้ขาวจั๊วะแล้ว
เออ
รากเยอะถอนไม่ออกแน่น
เออ โอ้โฮอาทิตย์เดียวเองนะ
อาทิตย์เดียว
เออ
ก็มีอยู่คนหนึ่งที่บอกกันแหละที่เล่าให้ฟัง
เออเหรอ
ที่บอกว่าแหมเหี่ยวเหี่ยวฉีดแล้ว3 ชั่วโมงฟื้นนี่ มันทนไม่ได้ก็บอกไง
คือคนเนี้ยเป็นเพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้าน
แล้วก็เขาก็
แล้วตอนนี้หันมาใช้แล้ว
มาสงสัยอะ แล้วเขาว่ายังไงแล้วลุงบอกว่า
ผมก็เลยบอกว่าเอาลองไปใช้พอเห็นผลก็เลยบอกว่าเอ้ยสั่งให้หน่อยอย่างนี้
ข้าวเหมือนกัน เออ <laughs>
<laughs> ก็เลยสั่งให้แล้วเขาฉีดแล้วเขาเกี่ยวไปแล้วคราวหนึ่งที่เขาไม่เชื่อเขาทำนาเชื่อไหมว่าได้เท่าไหร่11
อืม
ตัน
ครับ
นา20 ไร่นะ
โอ้โฮ
ได้11 ตันก็บอกเอ้ยไม่ได้หรอกอย่างนี้ต้นทุนกินตายเลย
อืม ของลุงในยุคเดียวกันน่ะ
ก็เลย
ของลุงได้เท่าไร
อ๋อจริงๆแล้วข้าว
ตอนนั้น 1 ไร่ได้เท่าไร
ถ้าทำแล้วอย่างน้อยต้องได้90ขึ้นไป
ครับ
90 ถังนะ
ของลุงประมาณนั้น
ประมาณนั้นหรือตันหนึ่ง
โอ้โฮแต่ถ้า
ประมาณนั้น
11 ตัน20 ไร่
มันน้อย
ตก 500 50 ถัง 50-60 ถัง
60ก็ยังไม่ถึงดีมั้ง
โอ้โฮแล้วลงทุนไปเยอะนะ
ลงทุนเยอะสิเพราะมันลงทุนเท่ากันไง
อืม ครับ
พื้นที่ทำนานี่มันจะลงทุนเท่ากันอ้อยก็เหมือนกันก็ลงทุนเท่ากันถ้าทำเหมือนกันนั่นนะระบบเดียวกันนะ
อะฮะ ครับ
ตอนนี้ก็บอกเอาไอ้นี่ไปใช้
ครับ
เมื่อคราวที่แล้วเกี่ยวไปได้10เกือบ15 ตัน
อือฮึ
ที่เท่าเดิม
เขานะ
หาเขานะแต่ผมไม่ได้ทำนาผมทำแต่อ้อยไง
โอ้ เออ
แต่นี้ติดใจคราวนี้ก็หันให้สั่งมาแล้วก็เอาไปฉีดแล้วเที่ยวหนึ่งถ้าฉีดบ่อยๆดี
ครับ ครับ
ผมยอมรับว่าดี
และฉีดเพียวแค่2เที่ยว
ครับ
ปล่อยมันทั้งฤดูเลยเหรอฮะ
ปล่อยทั้งฤดู
โอ้โห
ก็เนี่ยก็เขียวอยู่อย่างเงี้ยเขียวยันตัด
โอ้แต่การแตกกอนี่เป็นไงบ้างครับหลังจากใช้เพียวไปแล้วเนี่ย
เยอะครับแตกหน่อดี รากเดินดี
เหรอ
ครับ
ไอ้พวกหนอนกอล่ะครับลุงชูชาติ
ไม่มีครับผมฉีดที่นี่ไปผมก็ไม่เห็นมันมีนี่ ทางโรงงานเขาก็บอกเหมือนกันบอกว่า ระวังหนอนกอนะ
อืม
บอกไม่มีของผมไม่มีหนอนกอ
ครับ
บอก
ไม่มีเลย
วันนั้นผมฉีดครั้งสุดท้ายเจ้าหน้าที่โรงงานเขามาเห็นพอดีบอกฉีดอะไรเนี่ย
ครับ
บอกว่าไม่มีหนอนกอของผมอาหารพืช
เหรอ <chuckles>
ต่างหากไม่เกี่ยวกับหนอน
เออ
ยาผมไม่ได้ใช้
โอ้โฮ
ผมก็หยิบให้ดูพวกนี้ ยาป่ะล่ะไม่ใช่
เออ
บอกใช้ดีไงบอกจะเอาไปใช้มั่งเขาก็ทำเหมือนกันเจ้าที่เขาก็ทำเขาบอกก็ดีมาดูดิ
อ๋อ
แต่เขาผ่านมาเขาบอกมันเป็นไปได้ยังไงอ้อยแปลงนี้ถ้าไม่ฉีดเปรียวต้องใส่ถึง3 รอบ2 รอบขึ้น
ลุงชูชาติกล้าพูดได้เลยไหมว่าถ้าวันนี้ไม่มีเพียวเนี่ยโอ้โฮต้นทุนอีก
อ๋อผมก็ต้องเพิ่มปุ๋ย
เยอะ ต้องเพิ่มปุ๋ย
ครับ อีก1 รอบเป็นอย่างน้อย
อา
ครับแต่เขาก็ถามบอกว่าทำไมไม่ฉีด ก็ของผมไม่มีแล้วผมจะไปฉีดทำไมแล้ว
เออก็ถูกอะ
เสียตังค่าฉีดค่ายาอีกจะไปฉีดทำไม
เออ <chuckles> ก็ถูกนะ
ก็ถูกพูดก็พูดจะหาว่านั่นมะกอเนี่ยที่เพลี้ยมันลง
ครับ
จับขาวๆ
อะฮะ
ไอ้เพลี้ยขาวๆเพลี้ยตังนะ
ครับ
ผมเคยผสมเยอะๆเลยแล้วผมก็ไปพ่นเลยที่ลูกมะกอที่ต้นมัน
อะฮะ
มันหายนี่ไปทำนาเนี่ย ต้นมะกรูดมันขึ้นอยู่ต้นหนึ่งที่หัวคะนา แข็งหัวเข่า
ครับ
ผมยังไปช่วยมันเจาะบ่อเลยเดินข้ามไปข้ามมาข้ามไปข้ามมา
อ๋อเหรอ
มันทำนาคราวเดียว
เออ
มันใช้เพลียวแล้วไอ้คนฉีดมันเหลือก้นถังมันพ่นอาบเลย
อะฮะ
ตอนนี้ไปดูโอ้โหพุ่มขนาดนี้
เหรอ <chuckles> แต่พอใช้เพียวไปแล้วความแข็งแรงของต้นใบเป็นยังไงครับ
ก็ใบก็เขียวดี สวยสดงดงามแบบนี้แหละ
ครับ โอ้โฮ
เขียวยันตัด
เดี๋ยวๆแล้ว
อันเนี้ยถ้าไม่เชื่อมาดูได้เลยช่วงเดือน ธันวามาดูเลย
ครับ
มันก็ใกล้จะตั
ธันวานี้ชัดเจนแล้ว
ดแล้ว
เออเต็มที่แล้ว
ก็มันก็เขียวอยู่อย่างนี้เนี่ย
โอ้โฮ
ถ้าแรงจัดๆจะเป็นนอนกอแต่ว่าผมฉีดใช้เพลียวไว้
ครับ
มันก็ไม่เห็นลง
อืม
คือใช้เพลียวนะรากมันเดินดี
ครับ
ผมยอมรับว่ารากเดินดีทุกอย่างพืชทุกอย่างถ้ารากเดินดี
ครับ
มันก็จะต้องเจริญเติบโตไว
เออ นะครับ
เพราะมันช่วยกันหากินไง
ครับตัดสินใจซื้อในครั้งนั้นเพราะอะไรครับ
ก็เพื่อ
อยากลอง
ลดต้นทุนด้วย
อ๋อคิดถึงเรื่องลดต้นทุนก่อนเลย
ลดต้นทุนก่อนแล้วก็ที่ดูรายการที่เขาไปถ่ายทำมาว่ามันเขียวดีรวงสวยเม็ดเต็ง
ครับ
ก็ทดลอง
อืม
แล้วมันก็ได้ผล
เป็นยังไงครับ
ก็ใช้มาตลอด
มันได้ผลอะไรบ้างลุงชูชาติ
คือไม่มีโรค
ครับ
หนึ่งอย่าง
โรคมันไปแล้ว
โรคมันไปแล้วข้าวก็เจริญเติบโตดี
ครับ
รวงก็สวย
ครับ
เม็ดสวย
อืม
รีบน้อย
ครับ
ก็พอใจแล้วเกษตรกร
คุ้มค่ากับเงินที่ลุงชูชาติจ่ายไปซื้อเพียวมาใช้ไหม
คุ้มครับก็อยากให้เพื่อนเกษตรกรได้ใช้เพรียว เพื่อลดต้นทุน จากปุ๋ยเคยใส่ไร่หนึ่ง2 ลูก3 ลูก ก็ใส่ลูกเดียวได้แต่ฉีดเพรียวสัก3 เที่ยว ใช้ดีเพราะว่าผมใช้มาตั้งแต่เปิดตัวทีแรกๆเลยเพรียว
ครับ
ยอมรับว่าดี
ครับ
เยี่ยม
เยี่ยมนะ
เยี่ยม